Honda Civic สองพันสิบเก้า โฉม Minor Change ค่ะลูกค้าวันนี้ราคาถูกกว่าป้ายแดงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย และวันนี้แพมพามาชมเป็นสีใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงิน Brilliant Sporty ค่ะ ตัวนี้ราคาเปิดตัวนะออกใหม่ป้ายแดงประมาณ เก้าแสน กว่าบาท และวันนี้นะคะสำหรับใครที่ดูมาจากคลิปแพมวันนี้นะคะ วันนี้ให้ราคาสุดแสนจะพิเศษไปเลย เริ่มต้นที่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาเป็น Honda Civic โฉมนี้นะคะ ลูกค้ากดไลค์กดใจกดแชร์คลิปนี้ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แพมพามาดูรายละเอียดรีวิวกันรอบคันค่ะ เปิดตัวกันที่สีใหม่ค่ะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นโฉมสีน้ำเงินนะคะ Brilliant Sporty ค่ะ ลูกค้าสีใหม่ล่าสุดของโฉมปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะ สามารถมาเช็ครายละเอียดนะคะ รอบคันรอบจุดได้เลยสีเดิมนะคะ ไม่มีชนไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับใหม่อย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่อยู่ใกล้ขอนแก่นของเรานะคะ อยากให้มาดูรถตัวจริงก่อนรับรองว่าสวยน่าใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ ไฟหน้าค่ะ ตัวนี้จะให้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light นะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะขับกลางค่ำกลางคืนนะคะ ลูกค้าส่องแสงสว่างทั่วท้องถนนอย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้มีไฟด้านข้างโชว์มาให้เราเรียบร้อยนะคะ ไฟตัดหมอกก็มีมาคู่ให้นะคะ ไฟหน้าคู่กันมาแบบนี้เลย นี่นะคะ กระจังหน้าค่ะ ลูกค้ากระจังหน้าเป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Honda ตัดกับตัวรถสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ สวยงามหรูหรามากๆนะคะ มาในส่วนของล้อแม็กค่ะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมของ Honda เลยนะคะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก ค่ะ ตัวยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ แต่สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบและสนใจในคันนี้นะคะ ในส่วนของวันทำเรื่องเราก็เปลี่ยนยางให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้เป็นกระจกมองข้างปิดอัตโนมัติค่ะ ลูกค้ามาพร้อมไฟเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เป็นสีเดียวกันกับสีตัวรถเลย ที่จับมือค่ะ ตัวนี้ให้มาเป็นสีเงินนะคะ สีโครเมียมแบบนี้ตัดกันกับตัวรถนะคะ ลูกค้าเป็นกุญแจ smart keyless นะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจกเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ โดยกุญแจ smart keyless ของเรานะคะ ประตูฝั่งคนขับค่ะลูกค้าตรงนี้นะ สามารถกระจกทั้งสี่บานนะคะ ปรับออโต้จากฝั่งคนขับได้เลยนะคะ สามารถกดเปิดนะคะ ปิดล็อกจากฝั่งตรงนี้ได้เลยนะ ที่จับมือที่เปิดตรงนี้ก็เป็นสีโครเมียมตัดกับตัวรถสีดำนะคะ ตัดกับภายในสีดำและนะคะ ในส่วนของประตูฝั่งด้านหลังนะ ก็สามารถกดเปิดจากฝั่งประตูคนขับได้ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในตัวรถ เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แอล ค่ะ คันนี้ให้มาเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของคนขับนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าเลื่อนปรับอัตโนมัติแบบนี้ได้เลยนะ นี่นะคะ ลูกค้า ปรับหน้าปรับหลังนะคะ ปรับปรับให้เบาะสูงขึ้นได้หมดเลยนะคะ สามารถปรับจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ในส่วนของเวลาสตาร์ทนะคะ ให้มาเป็นระบบ Push Start ค่ะลูกค้า สามารถกดปุ่มเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ หน้าจอแสดงผลเป็นตัว แอล อี ดี ค่ะ ลูกค้าแสดงในส่วนของเลขไมล์นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพันสองร้อยห้าสิบสอง กิโลเท่านั้นเองนะคะ แสดงในส่วนของระยะขับนะคะ แล้วก็ในส่วนของระดับน้ำระดับน้ำมันด้วยนะคะ ขออนุญาตปรับ พวงมาลัยค่ะ ลูกค้าให้มาเป็นตัว มัลติฟังก์ชัน มาพร้อมกับโลโก้ Honda แบบนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถเพิ่มเสียงนะคะ เพิ่มเสียงรับสายจากบนพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะคะ หน้าจอตรงนี้นะคะ ให้มาเป็นขนาดเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อระบบบลูทูธนะคะ Apple CarPlay จากบนหน้าจอได้เลยนะคะ นี่ Air Auto ปรับออโต้ได้เลยนะคะ มีที่เชื่อมต่อ ยู เอส บี สอง จุดนะคะ ตัวเกียร์ให้มาเป็นเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็ด้านข้างมีที่ที่วางแก้ว หนึ่ง จุดนะคะ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านข้างนะคะ คอนโซลหน้าค่ะ ให้มาเป็นตัวสีดำทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ สีเดียวกันกับตัวเบาะสีดำทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะให้มาเป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังสีดำทั้งคันนะคะ มีที่จับทั้งหมดสี่ด้านนะคะ ลำโพงคันนี้ให้มาถึง แปด จุดเลยนะ กว้างมากๆนะคะสำหรับคันนี้ ความปลอดภัยก็ยังเช่นเดิมค่ะ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเปิดไฟตรงนี้ได้เลยนะคะ มีกระจกสองด้านหน้ามาให้ดู แอร์แบ็กหน้าก็พร้อมใช้งานนะคะ สภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ปัดน้ำฝนนะคะ ให้มาเป็นระบบปัดอัตโนมัติเลยนะแพมพาไปดูในส่วนของด้านหลังต่อค่ะ ลูกค้าเดี๋ยวเปิดประตูนี่ เวลาเปิดประตูมันก็จะขึ้นสัญญาณด้านหน้าแบบนี้นะคะ ว่าเรากำลังเปิดประตูเปิดประตูฝั่งฝั่งคนขับด้านขวานะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเลยด้านหลังก็เช่นเดิมค่ะ ลูกค้าเบาะหลังกว้างขวางมากๆนะคะ เนื่องจากว่าเป็นเก๋งขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้แอร์เย็นด้านหลัง นี่ตอนนี้ที่มีสัญญาณเตือนเมื่อสักครู่เพราะว่าถือกุญแจออกมาด้วยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็จะปลอดภัยมากๆนะคะ ลูกค้าผู้หญิงขับก็ได้ผู้ชายขับก็ได้ตัวนี้ปลอดภัยมากๆ ด้านหลังค่ะ ลูกค้าก็สามารถกดเปิดนะคะ จากใต้ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้เราเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางมากๆเช่นกันนะคะ ตัวนี้ชุดปะมาให้แล้วพร้อมครบนะคะ ครบพร้อมใช้งานเลยสำหรับคันนี้นะคะ ฝาถังน้ำมันค่ะ ลูกค้าตัวนี้รองรับในส่วนของตัว เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ วิธีการเปิดนะลูกค้าแค่ดันเบาๆแบบนี้นะคะ ฝาก็จะเด้งออกแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนอัตรากินน้ำมันค่ะ ของคันนี้นะคะ Honda Civic เครื่อง หนึ่งจุดแปด อัตรากินน้ำมันอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลลิตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขับในเมืองหรือขับออกต่างจังหวัดตัวนี้ก็สะดวกสบายและประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นรถเก๋งไซส์ใหญ่ตัวนี้นั่งสบายค่ะ ลูกค้าอัตราการกินน้ำมัน สิบเจ็ด กิโลลิตรถือว่าประหยัดมากๆนะคะสำหรับใครที่สนใจเป็นคันนี้นะ Honda Civic เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แอล ของเรานะคะ รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แค่แสนเดียวนะคะ วันนี้แพมให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะสำหรับใครที่ดูมาจากคลิปนี้นะคะ วันนี้ราคาเหลือแค่ หกแสนเก้าพัน บาทนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า เก้า สาม สอง ศูนย์ หรือทักบ้านเขียวได้เลยนะที่ แอด ห้าสาม ตัวแล้วก็ บี หนึ่ง ตัวสำหรับคลิปหน้านะคะ ลูกค้าอยากดูรถรุ่นไหนนะคะ หรือว่าอยากให้แพมทำรีวิวรุ่นไหนเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะ